आपतावी बीनो तेम हÖนसोड योद्ब

ถ้าจอยกับปะอันนาปะเฮือนปะทุกอย่างถ้าเม่ให้ออกแล้วพี่น้องออกมือเผาก่อนมันมันจําเป็นเรื่องมันปลามาบ่ได้จะหน่อยเมา่แต่เมื่อวกับงานซุปเปิดออกแวบะทียังก็เสียหายเบอร์เวลาทีก่อ่ะถือว่าเทนอเออลูกเต้าญาติพี่น้องช่วยกันต่อ เออทำ้ดยพนักบริการลูกตัวเพาน้องเอออถืว่าเอผู้อาวุโสพนักเอ่อช่วยงานเพราะว่าเห็ดน้ำซุปกับมันทีมงานก็จะพร้อมอยู่แล้วนะพี่น้องคือตะเกียยังว่ายากยากพี่น้องเนาะเอนี่บยากนี่แต่เจ้าของซุปก็จะบริการแล้วก็ช่วยเล็กน้อยเครื่องอยู่แล้วเด้อ พอสาดปู้ห้ันนี้ครูก็จะเอาไปบนแล้วบุโรดบอยันเมาเตะพากันมาเผาแต่งานซพพี่น้องของก๊าผัดเครื่องคองเสียเบิร์ตตายเลยเนาะก็เลยว่าส่งตะจอยออกไปพี่น้องไปเผาอยู่ไปว่ายไปโหลดบนนี้เอยจักตรงกเป็นเนื้อเอออยู่ใน บเอาตคนนั่นใครก็จะเอาไปเท่านั้นเออทนย่อเอาอันนั้นก็ะพอนนะทนโยก็พอระยพอนเออเขาบอกหายปงกระลำถ้าถ้าเขาจะมาจังคณนจิ๊บอกจิบอกคือบบมาจับน้ำเนาะน้ำหอมน้ำหอมน้ำหอมสินแน่จีนแน่ไหม หมูจะปากเลยไปไปวิ่ไปบางทางไปทางมันเปดิ่งถุงสูปแล้วเห็ดหน่ยซัมี่แหละอืมอืมโบโบดีป้าได้ที่ยามาเกียมาเวียนไปทางไปทางมันอืมให้มาคำนาคุณลังอืมไปหมุน ผิดเวียนวิดกรรมต่อกันได้บุหัยมาบุห้ยมาสอมาว่นมาไหวกันได้คนละโลกกันแหละอบแมนพี่แมน้องก็เลยตัดขาดกันแล้วไปโลดไปโลดถึงสีมากับบุหับเป็นญาติกันได้บ้านนี้บุหับแล้วได้ทั้งพื้นพร้อมคื้น่าเจ็ดพัน เออถือสุดงานเกี่ยวขอคนม่ยล่ไได้นกแมเออแม่แ้วนะบมมีปะกึนเพิ่นปะันตรเพิ่นกะลดหายแค่ไม่สั้นก็บ่ได้ดอกนอะปะอืมเจ้กะปดพันมันหนเตเอออืมแม่เห็นคิดใช่ปะอืมปัดไปมันวิดมันวางอืม ไปเกิดดีสุดๆเด้อลุงเอ้ยโมแมนต์เนี้โกฮติกากันแ้ได้บ้านนี้ไปคนทุนทุนทางได้บ้านนี้ได้บอยมาจองวิ่งจองกรรมกันเด้อบิดเบีงเบิดกรรมต่อกันเลยเหตุไหนได้ซัมมี่ป้าโทรได้หย่างโมกุตายบ้านนี้เกือบได้หย่างพี่น้อง เห็นกับเจจะควยถอดกับเจเมื <like> ่กี้วันเช้าจอยขึ้นไปอันจับอันันู่รุษและถ่ายอยู่เึ่งพี่น้องทำเมงว่าออกรถออกรถว่าสัน Pak, mahal at เดีเอาได้จูงมีแต่แอนเจ้าแอนโจโก้เจาโก้เจ้าโก้เ่ใช่จะเป็นเจ้าคู่เนาะถ้าก็เป็นจู๋อะอีกอย่างก็ได้เฮ้ออีกย่างจูงเราพวกโบได้เลยเนาะลืมมาหอนี่แหละก็จูงเก็บมาแม่เงินนะจอบห้าโบเอาได้โบ่ต้องเก็บมาดอก เมซี่มมข้าบวบตงเก็บเมาสองสองทีน้องเลย กดกันทำตาประไดพี่น้องแบบว่าในน้ำผูกเป็นลูกขนาดพี่น้องมา,าคนมาส่งกับสิบร้ลยประไดพี่น้องกับคูที่มานี่ก็คือทีแบบคูที่แบบว่า ำคัญอีเลที่จเจ้าปลปกข้าวปลดได้อะไรเป็นตัวปุติบุเร่มากก็ตืว่าเออกับเจจากับปบปั้นใบกับขงเนาากับอียางมันกบเป็นยำอยกางยงานเนาะบางคนกับซีบูหูแน่เพราะว่าบลดได้ไวหลายขึ้น อีสลยพู้หอาสเลยพูดน้ำหอมนะพูนพูนพูนนละวบอยเขาปันนะแม่น้ำลายพนนั่ก็คือโ้ย ปเป็นเส้ใสายนี่ก็เป็นหม้อบไปแล้วน้ำนรายเธอให้เธอานอานั่นายพราะน,น,น้่หนึงก็ได้โเขาได่ดีมากบอกนั่นได้บอกเรเนี่ยไปนะแม่ <c oughs> <c oughs> ไปไปไปคนละโลกคนละภพคนละาต ปันนะแม่ปันนะแม่ฮึ่มโม่แล้วจเติมมันเติมเติมคูณป้าว่ทันลปฮู้ฮู้ Ba bay, ba bay, ba bay, nó bay, ba bay, ba ngoại ba bay, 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 จะน้อยหมดเลยเพ่ยี่่นั้นนะลุงตุ้งนห้าเฮาได้ตัวน่ะใครจะเอารถใหญ่เมือบันเละจักหน่อยจักกรับหรือกรับเลยชูเฟอร์หน่อยเอ้ยตามใจชูเฟอร์ดอกมาน้ำเขาตามชูเฟอร์ ไปมืองบ่ฮะบอ่าน้กินนะพด้นะเอาไปเคี่นขวัดเออเคีงนขาวัดอยู่อ่าดังไรดีเนาะลายของบันฑิได้ดีกว่าซองสามูงสุดหนึ่งสาม อันนี้ยากว่าสิฟูจักเกิดดีถึงสุปได้ วิสุทธิสวัสดิแล้วก็สุนเงินบกกองวานนี้ฮัอนนันว่าเดียม่เดียวเนาะตัว่าหาไผเจ้าเป็นไพอมาหามโมลัดกบิโนตอมลัดเอยเฉอยิ่งนักแข่งพี่น้องละมาติเอมิทของวันนี้เบอร์โมลัดเขาุ่มอยู่เมืองฮะจะออกไปสู่ยาพระพุละมาติเตมิทเตมบอู่ ปลาร้านโบะนุเออเออแลนเแมนโบล้านไผ่พันโบปลารัดวมาแตใช้โมบักลัดเลนนี่วะมึงเป็นไผ่ตัวเองวะเป็นบักเหลือมห้อยมาตายแต่ทังได้ยีกวะอเมืองไปแล้ววะเขาไปส่งว้นเฮือนนั่นเด้ว่ะมากอมาว่ะคไทนะครับยังเขาโทรมารอ่นไ่ไมึงจะือ ไคแกมลาวนั่นแหละไทยคไนเู่เมืองไ่แล้วมึงเป็นมึงเป็นไทยเป็นเหลือมมึงเหลือมมาเลยเนอก็คือชั่วหรอปเออคือชั่วโลกเหลืมาแล้วนี่เหลือมเดียวนี่แล้วเนาะมาถามเพื่อนใจปะแมนไทยเตรยมไทยเตา่ชื่อบอ บบได้รอโบจูม่้หรอเป็นไท้ีกว่าสินะจะรบ่าวมาถาหาเลยหรเนาะโ่อยากดูบ่าณเว่าเนาะ่าสิ่งแรกเขาถูกคือตเป็นไว่ามจือกบแบบโบเร็วอ่ะเป็นเห็นว่าภาษาถกภาษาไทยอ่ะเห็นว่ามีน้องทั้งเมืองไทยบอมีเนเื่อนมีพุได้เป็นผู้ได้รเป็นเหลือบย่างเป็นเหลือบเนาะน้บจู

năm càn rồi đó mua lên vài năm càn mùa năm càn, đưa hay thả sông, đưa bà mèo đưa, treo luôn kia, house gì đấy,